ออกจากบ้านยามราตรีมีแค่เป้ใบเดียว ประสบการณ์ที่เก็บมาอยู่ในเป้ใบเดียว พิสูจน์ตนแลกเงินจากแบงค์ร้อยใบเดียวเพื่อครอบครัวกูยอมตายถึงได้แค่เพชรเม็ดเดียวล้มกี่ครั้งเจ็บกี่หนกูจะทนสิ
สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยนะครับ ในวันนี้จะเรียนเรื่องของการเขียนแผนภาพความคิด นะครับ ซึ่งพวกเราทุกคนนั้นเคยทำมาแล้ว เคยเรียนมาแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ ในวันนี้เราลองมาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าแผนภาพ ความคิด เป็นอย่างไรนะครับ การเขียนแผนภาพความคิด ภาษาอังกฤษว่า mind map นะครับ เป็นแผนผังเพื่อแสดงคำหรือข้อความ หรือแนวคิดของผู้ที่เขียน แผนภาพนั้นนะครับ การใช้แผนภาพความคิดนะครับ ในงานเขียนต่างๆนั้นมีประโยชน์ดังนี้ ต่อไปนี้จะเป็นประโยชน์ของ การเขียนแผนภาพความคิด นะครับ การที่เราจะเขียนแผนภาพความคิดได้นั้น เราต้องมีความรู้ ในเรื่องที่เราจะเขียนเป็นอย่างดีก่อน เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่เราได้ก็จะเป็นดังนี้ หนึ่ง ทำให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องที่อ่านได้ง่ายขึ้น นะครับ เพราะเราสรุปมาแล้วนะครับ สอง ช่วยพัฒนาทักษะการคิด นะ สาม ใช้แก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวัน สี่ ใช้ในการทำการตัดสินใจ กรณีมีทางเลือกหลายๆทางนะครับ เช่นเรา มีทางเลือกหลายๆทางตัวเลือกเยอะๆ เราก็สามารถ มาเขียนเป็นแผนภาพความคิดได้ บางคนยังงงอยู่ เอ๊ะอะไรวะแผนภาพความคิดเป็นอย่างไรนะครับ เรียนต่อไป เรามาดูรูปแบบของแผนภาพความคิด นะ จะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบนักเรียน แบบที่หนึ่ง แบบความคิดรวบยอด สอง แบบจัดกลุ่ม แล้วก็สาม แบบการจัดลำดับ นะ วันนี้จะเรียนเรื่องแบบการ เอ่อ ความคิดรวบยอด ซึ่งเป็นเรื่องที่เราทำเป็นประจำ นะครับ ซึ่งแบบความคิดรวบยอดก็จะแบ่งออกเป็นสามเหมือนกัน ก็คือการจัดความคิดเป็นหมวดหมู่ สอง ตารางเปรียบเทียบ สาม แบบวงกลม ในวันนี้จะเรียนเรื่องของการจัด ความคิดเป็นหมวดหมู่นะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ แบบของความคิดรวบยอด ก็คือ หลังจากที่เราอ่านมาแล้วเราก็สามารถสรุปมาได้ว่าเรื่องนี้บอกอะไรแก่เราบ้าง เราได้ความรู้อะไร สรุปนั่นเองนะครับ ง่ายๆก็คือการสรุปใจความสำคัญนั่นเอง นะครับ วันนี้จะเรียนเรื่องของการจัด เอ่อ เรื่องที่เราอ่านนั้นออกเป็นหมวดหมู่ อย่างเช่น ตัวอย่างที่ครูแสดงให้นักเรียนดูเนี่ย เป็นเรื่องของพาหนะที่ใช้ในการคมนาคม นะ ก็คือ สิ่งใดบ้างที่พาเราไป ในที่ต่างๆนั่นเองนะครับ ไม่ใช่พ่อแม่นะครับ หมายถึงว่ายานพาหนะนะครับที่พาเราไป มีทางใดบ้างนะ เขาแบ่งออกเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศใช่ไหม มีทางอื่นอีกไหม ถ้าใครมีทางอื่นอีกก็ใส่ไปได้นะ ทางจิตวิญญาณหายตัวห่อเหินเดินอากาศนะครับ สมมุติเราแบ่งออกเป็นสามทางนะครับ ทางบกมีอะไรบ้างก็ใส่ไป นะ ทางน้ำอะไรบ้างที่เป็นการคมนาคม นะ ทางอากาศมีอะไรบ้าง อย่างนี้ เราคิดได้อะไรมากกว่านี้ก็สามารถใส่ได้มากกว่านี้นะครับ นี่คือลักษณะการเขียน แผนภาพความคิดนะ แบบความคิดรวบยอดนะครับ โดยแบ่งออกเป็นหมวดหมู่นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ คุณครูมีข้อมูลให้นักเรียนนะครับ ใช้สร้างแผนภาพความคิดนะครับ คือเรื่องของการทำอาหารนะครับ เรื่องของส่วนประกอบ ของการปรุงไข่กระทะ นะครับ มีอะไรบ้าง เดือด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 เต็มไปหมดเลย นะครับ ซึ่ง คุณครูก็ได้ทำการ แบ่ง เป็นหมวดหมู่ให้กับนักเรียนไว้แล้วนะ ว่ามีหมวดวัตถุดิบ นะ หมวดของ วัตถุดิบจากพืช วัตถุดิบจากสัตว์นะ เครื่องปรุง อุปกรณ์อย่างนี้ อุปกรณ์อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมนักเรียน ในการทำนักเรียนคิดอะไรได้อีกใส่ได้อีกนะครับ ซึ่งเวลาทำนักเรียนสามารถ ทำได้ดังนี้ หรือจะ สวยกว่านี้ก็ทำได้นะครับ นักเรียนก็อาจจะทำเป็น วาดรูปเป็นกลุ่มจัดกลุ่มนะตรงกลางนะ บริเวณตรงกลางก็เขียนไปเรื่องของการทำไข่กระทะ แล้วก็แยกออกไป มีอะไรบ้างตะกี้นี้ นะ เราแบ่งกลุ่มไว้แล้ว เสร็จแล้วเราก็แยกออกไปอีกว่ามีอะไรบ้างอีกนะ สามารถแยกได้ออกไปเรื่อยๆ ให้กระจายออกไปนะครับ หรือใครมีความคิดสร้างสรรค์กว่านี้ จะทำแบบนี้ก็ได้ นะครับ จะวาดรูปให้วิจิตรอลังการอย่างไรก็ได้ นะครับ แต่เรื่อง ที่คุณครูให้ทำคือเรื่องอะไรครับ เรื่องของการทำไข่กระทะอันนี้นะครับ ซึ่งนักเรียนต้องศึกษาข้อมูลจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียน ถ่ายภาพให้ชัดเจนแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูเลยนะครับ คุณครูจะตรวจเลย ใครทำเสร็จแล้วอย่าส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มห้องนะครับ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูนะครับ แล้วครูจะตรวจงานให้นักเรียนเลยทันที ผิดถูกนะครับ คุณครูก็จะให้คะแนนทันทีเหมือนกัน นะครับ ใครไม่ส่งก็จะไม่ได้คะแนนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูขอฝากให้นักเรียนทำงานให้เรียบร้อยนะครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Because I was inverted.
Think your name's gonna be on that plaque?
Yes, sir.